มามิขา มามิขา มิแม่เรียกได้ยินไหมคะ มามิ มามิขา มิ ไปอาบน้ำไหมคะ ไม่อาบ อาบน้ำไหมคะ เอาซ่อมรถอยู่ อาบน้ำไหมคะ ไม่อาบ อ๋อทำงานซ่อมรถกับพ่ออยู่เหรอคะ ไหนพ่อไปไหนแล้วคะเรียกพ่อเร็ว พ่อไปไหนแล้วลูก ไหนพ่อไปไหนแล้วคะเรียกพ่อเร็ว มามิขา อาบน้ำค่ะ อ๋อเหรอคะ
มามีทำงานอยู่ใช่ไหม
เดินไปบอกไปบอกยายว่ามือมามิสกปรกค่ะยายยายล้างมือให้มามิหน่อยค่ะไป เดินไปบอกยาย มือหนูสกปรกค่ะยาย ยายค่ะมือมามิสกปรกค่ะเช็ดมือให้มามิหน่อย มือช่างมิสกปรกค่ะ เอาเช็ดเสร็จไหมแม่ดูหน่อย